สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามายามจั่น จั่นใส่หนูจ้ะพี่น้อง หนูมาลักกินบักแตง คือยังเสียงดังกุกกักกุกกักอยู่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อว่าในจั่นน่ะสิมีอีหยัง มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว โอ้ ตัวบักใหญ่นะพี่น้อง กัดมือ อู้ กัดมือพี่น้อง กัดมือ ตัวบักใหญ่หนึ่ง มาเบิ่งนำกัน จับมันบ่ได้พี่น้อง หนูถืกจั่น ตัวบักใหญ่หนึ่ง อู้ กัดมือบาดเบิด หนูลักกินบักแตง หนูขี้ลักพี่น้อง หนูขี้ลัก เห็นอยู่บ่ หาแนวมาจับก่อนพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่ง